ครับนะครับพบกับผมนะครับต้านะครับวันนี้นะครับพามาดูที่นะครับสำหรับลูกค้ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับบอกให้หาที่ให้นะครับก็อยู่แถวบอกว่าขอสองตำบลก็คือตำบลเชิงชุมนะครับแล้วก็ ตำบลสว่างนะครับในอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับก็มาถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับที่แปลงนี้นะครับก็เป็นที่ของพี่นะครับเป็นที่ของพี่นะครับก็ ราคานะครับขายอยู่ สี่แสน ต้นๆนะครับ สี่แสน ต้นๆนะครับที่แปลงนี้ถือว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังจะหาที่นะครับมาทำบ้านบ้านพักตากอากาศนะครับหรือบ้านยามเกษียณหรือนะครับใครที่ต้องการบรรยากาศเย็นๆสงบๆนะครับไม่ไกลจากหมู่บ้านนะครับมีถนนมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเนี่ยถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับพร้อมแล้วก็ไม่ห่างไกลจาก ตัวหมู่บ้านนะครับก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังเกษียณนะครับอยากหาพื้นที่สำหรับทำบ้านสวนหรือทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหรืออยากออกมาอยู่ขยับออกมาจากหมู่บ้านนิดนึงก็เหมาะมากๆครับแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับเป็นที่ดินในบ้านบัวนะครับตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมนะครับก็ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ที่เรามี ไฟฟ้าพร้อมนะครับไฟฟ้าพร้อม ถนนดีนะครับถนนโอเคนะครับมี บ้านเรือน อยู่รอบๆเลยครับ แล้วก็มี ประปานะครับผ่าน นะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ก็หน้ากว้างที่ดินนะครับอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับความยาวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรบวกลบนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าประมาณนี้นะครับที่อยู่ที่หนึ่งไร่สามงานยี่สิบหกตารางวานะครับขายอยู่ สี่แสน ต้นๆนะครับที่ตรงนี้เหมาะสำหรับใครจะทำบ้านสวนใครกำลังหาที่สำหรับเกษียณนะครับทำบ้านอยู่ห่างๆจากชุมชนหน่อยแต่ไม่ห่างมากคมนาคมง่ายนะครับแล้วก็มี พื้นที่เยอะสำหรับจะปลูกผักปลูก อ่าหรือว่าขุดสระนะครับเลี้ยงปลานะครับเหมาะมากเพราะว่าตรงนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าก็จะลึกเข้าไปถึงต้นมะม่วงนู่นครับพื้นที่ของพี่สาวเขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบกว้างตรงนี้ก็จะเป็นแนวแนวเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเหมาะไม่ต้องถมดินเยอะครับก็สามารถที่จะปลูกบ้านได้เลย นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับแถวนี้ก็จะเป็นบ้านคน นะครับมีบ้านคน ตรงนี้ก็เห็นไหมครับใกล้ๆตรงนี้ก็บ้านคน นะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ก็มีบ้านอยู่ข้างๆไม่ไม่ไม่เปลี่ยวนะครับ พื้นที่กว้าง สามสิบ เมตรนะครับ ลึกประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร นะครับ หนึ่งไร่นะครับ หนึ่งงาน ยี่สิบหก ตารางวา เอ้ย หนึ่งไร่ สามงานนะครับ ตัวนี้ก็จะ ตามคันนาตรงนี้ไปนะครับ ใครสนใจบ้านนะครับ ใครสนใจพื้นที่เนาะสำหรับทำบ้านหรือ อ่าซื้อเก็บไว้นะครับ ก็สนใจก็แจ้งได้เลยนะครับ ก็พื้นที่อยู่บ้านบัวนะครับ ทางไปทางไปบ้านคำประมงนะครับ พื้นที่กว้าง สามสิบ เมตร ลึก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร นะครับ ขาย สี่แสน ต้นๆนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ พี่แกกำลังต้องการขายนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะส่งให้ลูกค้าท่านที่ต้องการที่จะดูด้วยนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายให้หลายๆคนดูด้วยนะครับ ก็จะมีบ้านพักอาศัย มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมนะครับ ถมดินไม่เยอะครับ ถมดินแล้วก็สามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ขุดสระได้นะ ขุดสระได้หรือว่าบางคนจะปลูกผัก อะไรอย่างนี้ได้แน่นอนนะครับ เลี้ยงปลาปลูกผักทำเศรษฐกิจพอเพียงได้ บรรยากาศเย็นดีมากครับ เย็นดีมาก นะครับ ถนนหนทางพร้อมนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวบ้านบัวนะครับ เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เจริญนะครับ เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เจริญ ตลาดไม่ไกลนะครับ ร้านขายของไม่ไกลนะครับ แล้วก็สถานีตำรวจไม่ไกล นะฮะ แล้วก็ธกส ธนาคารธกสไม่ไกลนะครับ ตลาดก็มีนะครับ ร้านค้ามีมากมาย ใครที่กำลังหาพื้นที่อยู่นะครับ หาที่อยู่อาศัยหรืออยากซื้อที่ดินเก็บไว้นะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับ ถือว่าราคาไม่แพงครับ เพราะว่า ที่อยู่ท้ายๆหมู่บ้านครับ แค่หนึ่งงานก็ขาย สี่แสนห้าหมื่น แล้ว แต่ว่าตัวนี้หนึ่งไร่สามงาน ยี่สิบหก ตารางวาขาย สี่แสน ต้นๆนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ ใครที่สนใจนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ช่วงนี้พี่สาวแกกำลังต้องการที่จะขายนะครับ ลูกค้านะครับ ก็ให้มีลูกค้าสองท่านนะครับ ก็จะส่งไปให้ลูกค้าดูนะครับ สองท่านหาพื้นที่ในตำบลเชิงชุมแล้วก็พรรณานิคมนะครับ ก็เลยถ่าย ภาพรวมไปเลยนะครับ ก็จะได้อ่าเป็นเอาไว้เก็บไว้ด้วยครับ จะได้เผื่อลูกค้าท่านอื่นสนใจเนาะนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ต้องการจะฝากขายที่ดินนะครับ ได้เหมือนกันหรือว่าจดจำนองก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ